สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 7 นะคะ วันนี้จะพามาชมสวนค่ะ หลังจากที่ฝนตกไปหลายวันนะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะ เช้าๆก่อนไปทำงาน อันนี้จะปลูกหญ้าไว้ให้วัวนะคะ ฝรั่ง ลูกที่ไม่ห่ออย่างนี้ก็จะเอาไปให้น้องวัวนะคะ น้องวัวชอบมากเลยฝรั่ง เพราะเราปลูกแบบปลอดสาร หวานกรอบ คนก็ชอบ วัวก็ชอบค่ะ ปลูกเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เต็มสวนเอง นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บนะคะ เก็บไปให้น้องวัวค่ะ นี่ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ค่ะ เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกหว้านะคะ ลูกหว้าใหญ่ น้ำเยอะค่ะ น้ำเยอะมากเลย หลังจากที่ฝนตก กล้วยชุ่มฉ่ำ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนมสาวค่ะ อร่อย หอม กล้วยต้นนี้ก็รู้สึกจะสู้ชีวิตมากเลยค่ะ โดนแทง หรือต้นอินทผลัม กะเพรา ปลูกไว้ไล่แมลงค่ะ แต่มันเยอะ เยอะมากเลย เมล็ดหล่น กลางคืนก็เกิดง่ายด้วย เสาวรส ไม่ได้ทำค้างให้เลยค่ะ ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่า ไม่ติดลูกแล้วก็กินยอดค่ะ กล้วย น้ำท่วมขัง ท่วมมาน่าจะ2 สัปดาห์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่เป็นพื้นที่นา เราไม่ได้ถม น้ำก็จะมาจากฝั่งนี้ รองรับน้ำ สำรวจดูก่อนค่ะว่า ต้นไม้เราจะยังคงจะรอดหรือเปล่า ค่ะ ไม่รอดก็ปลูกใหม่นะคะ ท่วมมาเยอะแล้ว น่าจะเป็นตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตน เพราะเราปลูกแบบธรรมชาติ ตั๊กแตนเยอะมากเลย ตัวเล็กๆ ต้นตะเคียน ต้นกล้วย ยางนา เดี๋ยวหลังจากน้ำลดจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ หลังจากที่น้ำท่วมขัง จะรอดหรือเปล่า หญ้าหวาดอาการออกแล้วค่ะ เหลืองแล้ว กล้วย ตะเคียนทอง แต่รู้สึกตั๊กแตนจะเยอะมากเลยค่ะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนหนีน้ำ อ้อย กล้วย จะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยวรู้กัน ดูน้ำก็ลดดู ต้นนี้น่าจะเป็นต้นกฐินณรงค์นะคะ นี้น่าจะเป็นแบบไม่ได้ปลูกนะคะ ไม่ได้ซื้อมาปลูก เกิดเองค่ะ ก็เลยเก็บไว้ ตะเคียน รับน้ำทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งจากที่นาฝั่งนี้ด้วย ก็เป็นของญาติๆกันค่ะ ก็ไม่เป็นไร โห ข้าวเขางามมากเลยค่ะ พาชมสวน น้ำมาจากตรงนี้ค่ะ ยังถมไม่หมดนะคะเนี่ย เหลือไว้ เนี่ยห่อไม่ทัน ห่อไม่ทันก็จะเอาไว้ ให้วัวให้หมู ปลูกกันดินทรุดนะคะ กันดิน พังค่ะ แต่เราก็ได้ประโยชน์ด้วย ได้กินฝรั่งด้วย ข้างบนก็จะเป็นต้นอินทนิลแล้วก็ ต้นตะแบก อันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีนะคะ ต้นนี้ปลูกไว้ ตอนที่ถมก็1 ปี 9 เดือนค่ะ สูงมาก โตเร็วมาก ฝรั่ง ฝรั่งตรงนี้รสชาติเขาที่ลูกค้าเขาบอกว่าอร่อย กรอบ เหมือนสามรสนะคะ มันจะเป็น ดินที่ ซื้อมาถมรอบที่สองจะเป็น ดินปน รู้สึกจะ ดินร่วน แล้วก็จะมี หินด้วยนะคะ นี้จะเป็นต้นพะยูงค่ะ ทุกพื้นที่เดินไปมีแต่ของกินค่ะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ มะฮอกกานี ต้นสูงต้นเตี้ย ผสมกันค่ะ ข้างบนก็จะมีมะฮอกกานีด้วยค่ะ มะละกอฮอลแลนด์ ก่อนที่จะได้ปลูกบ้าน แล้วก็กินผักไปก่อนค่ะ ผักผลไม้ ให้มีกิน อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ฝั่งทิศตะวันออก ก็จะมีมะฮอกกานีเหมือนกันค่ะ ปลูกไว้ กันร่ม กันแดด มีกล้วย อันนี้ก็จะเป็นพะยูงนะคะ พะยูงก็มี กล้วย มะพร้าว นี่จะเป็นต้นชมพู่ค่ะ พี่สาวมาให้ ข้าวโพดเริ่มจะงามแล้วค่ะ เป็นอาหารให้หมู ให้หมู ให้วัว ให้คน มันก็จะมีฟักทองด้วยค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกทุกวัน วันละเล็กวันละน้อย เดี๋ยวมันก็เต็มสวน เริ่มจะเป็นร่มแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่น้ำลดเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน